สวัสดีเอฟฮันสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับอ่ะวันนี้ผมมีรถกระบะตอนเดียวเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะเป็นขวัญใจมวลชนครับกระบะรุ่นนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า นมเมื่อไหร่จะเข้ามาสักทีรุ่นนี้นะครับนะตอนนี้ได้เข้ามาใหม่นะครับเป็นเจ้า Toyota vigo ตอนเดียวรุ่นแรกนะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะดีเซลเขาลงเป็นปี 48 หรือปี 2005 นะเป็นตอนเดียวนะใครหารถกระบะตอนเดียวไว้บรรทุก นะครับนะต้องคันนี้เลยนะเครื่องดีอัตราเร่งดีนะครับนะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ด้วยบรรทุกขึ้นภูขึ้นดอยอะไรพวกนี้สบายแน่นอนนะครับนะภาษาบรรทุกห้ามพลาดเลยครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ย เป็นรถที่มาซื้อร้านผมไปนี่แหละแต่ว่าเขาได้มาขายคืนนะเขาได้มาขายคืนมาซื้อไปก็ 7-8 ปีแล้วแต่ว่าใช้งานก็เลยเอามาขายคืนนะขายคืนครับผมอยากได้รถรุ่นใหม่ก็เลยไปเอารถรุ่นใหม่นะครับนะนี่ครับคันนี้เป็นตัวโตโยต้านานๆทีได้เข้าใหม่นะมีคนถามผมมาเยอะมากเลยนะคันนี้บอกเลยว่าทรงดีทรงเดิมแล้วนะคันซีสวยแชสซีบอดี้สวยภาษีปี 68 นะครับผมนะเป็นพวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะนะแอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะเครื่องยนต์ 3,000 นะราคาหลักแสนกลางๆนะราคาหลักแสนกลางๆนะ นี่ครับนี่ทรงดีทรงเดิมเลยนะนี่ครับยางใหม่4เส้นเลยนะสีสันก็บริการขัดสีให้ใหม่เหลื่อมๆฉ่ำๆเงาๆเลยนะแต่ว่าบอดี้เดิมนะนี่ครับ นี่ เห็นไหมก็เก็บเป็นบ้างนะเก็บหนาบางบ้างนะนี่อันนี้ก็เก็บเลยแน่นอนนะแล้วดูเรื่องยางกันบ้างครับผมนะยางเป็นยางของแม็กซิสนะดอกยางลึกหนาๆเป็นยางขอบ15นิ้วนะนี่ครับดอกยางลึกหนาๆเลยยางดี4เส้นนะ นี่ครับยางดี4เส้นให้ดูครับตัวแชสซีไป ตัวแชสซีบอดี้คันซีสวยนะครับผม นี่เห็นไหมครับอ่ะให้กูไปดูแชสซีหน่อยนะคันซีสวยมากนะครับคันซีสวยๆเดิมๆนะครับนะนี่ครับนี่เดิมๆเลยนะครับ นะคันนี้เนี่ยสติ๊กเกอร์มันหลุดร่อนบ้างนะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร D4D นะครับผมนะอ่ะเรามาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างนะภาษีตัวรถนะครับเจ้าของลืมไม่ต่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว12 มกราคม 2568 นะเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนภาษีปีหน้าค่อยต่อนะภาษีครบครับภาษีเต็มนะนี่ครับเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนป้ายทะเบียนล่าสุดบท4836นครพนมรถก็อยู่ที่นครพนมนะเจ้าของเดิมก็เป็นคนนครพนมนี่แหละ รถทรงดีทรงเดิมเลยนะครับผมนี่ เห็นไหมครับตัวกระบะเนี่ยนานๆทีได้เข้ามาใหม่นะวีโก้ตอนเดียวไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วนะ นี่ ตัวกระบะก็ถือว่าเดิมบางเดิมๆนะให้ดูครับ แผงประตูก็ตามสภาพการใช้งานนะอาจจะมีสีซีดบ้างนะครับผมนะให้ดูภายในครับเนี่ย ภายในก็โอเคนะภายในสวยเบาะหุ้มหนังเรียบร้อยเลยนะครับผมนะ เบาะหุ้มหนังเรียบร้อยเลยนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัววีโก้เอานะนี่ครับอ่ะจะพาดูโครงสร้างรถกันหน่อยนะครับผม เนี่ยโครงสร้างรถก็โอเคนะครับผมนะ เดิมๆเลยตะเข็บเม็ดอาร์คครบทุกตัวนะครับผมนะนี่ครับ เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คครบทุกตัวเลยนะครับผมนะนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมบางนางบวชเลยนะครับผมนะ รถไม่มีการพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักชนเบาเลยนะครับผมเนี่ยรอยสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยรถได้เดิมๆเลยนะครับผมนะนี่ เนี่ยถือว่าตอนเดียวคือว่าโอเคนะสภาพนี้เนี่ย นะครับอ่ะ เดี๋ยวเก็บเป็นอาร์คก่อนสักครู่ครับผมดูหลังคานิดหน่อยครับ หลังคาก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับนะหลังคาสวยนะครับนี่ครับตัวกระบะด้านท้ายเนี่ยถือว่าเดิมๆป้องๆเลยนะ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับนะ ตัวกระบะด้านท้ายเดิมๆเลยนะครับผมนะ เนี่ย มีสีบ้านาบางบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คือเดิมเลยนะ อาจจะมีสีพองตัวนี้บ้างนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผมนะ นี่ครับนี่ให้ดูครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะให้ดูตัวแชสซีครับ เนี่ยคันซีสวยมากนะ พอรถไม่ใกล้น้ำเค็มอยู่แล้วนะครับนะนี่ครับ ครับคันซีสวยมากยางดีสี่เส้นดอกยางลึกหนาๆยางดีสี่เส้นเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ นะครับผมนะนี่ ครับมาดูด้านท้ายกันบ้างครับผม ด้านท้ายก็โอเคนะครับรถทรงสวยทรงดีทรงเดิมเลยนะวีโก้เนี่ยคือเครื่องยนต์มันอึดถึกทนนะเห็นไหมเครื่องยนต์3,000เนี่ยอัตราเร่งดีถ้าจะเอาไปใส่คอกใส่ทรงเลงหรือว่าเอาไปบรรทุกเนี่ยก็ได้การนะเอาไปเป็นรถขนงัวขนควายก็ได้การเข้าไร่เข้าสวนก็ได้การครับผมขนผลไม้รากไม้ก็ได้การครับรุ่นนี้นะครับนะบรรทุกสบายโตโยต้านะผลไม้รากไม้ก็สบายครับรุ่นนี้ เอานะนี่ครับนี่ ให้ดูครับโอเคนะครับผมนะมือเปิดแบบโอเคเลยตัวนี้ นี่ให้ดูครับ นี่รถก็ จะ20 ปีแล้วแต่ว่ารถสภาพถือว่าโอเคเลยนะแม็กไกเนอร์เนี่ยถือว่าเจ้าของเริ่มใช้งานน้อยนะ ให้ดูครับไม่ค่อยมีรอยอะไรเลยเดี๋ยวให้ดูตัวพื้นกระบะครับผม พื้นกระบะนี่เห็นไหม ไม่ผุไม่พังไม่มีก่อนเลยนะครับผม สวยๆนะครับนะ รถสวยอยู่แล้วคันนี้นะครับผมนี่ อ่ะเรามาดูตัวแชสซีด้านล่างกันบ้างครับรถเป็นยังไง นี่ครับ ตัวแชสซีด้านล่างรถไม่มีการเสริมแหนบเลยนะครับนะรถสภาพโอเคเลยนะครับผมนะตัวคันซีเดิมๆเลยนะครับผมนะนี่ครับพื้นกระบะก็ไม่ผุไม่พังไม่มีก่อนเลยนะครับผม เนี่ย โอเคนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ ตัวพื้นกระบะไม่ผุไม่พังไม่มีก่อนพร้อมยางอะไหล่มาให้หนึ่งเส้นนะครับนะนี่เห็นไหมนี่คันซีสวยครับไม่มีน้ำมันทรงน้ำมันซึมต่างๆอยู่ครบนะครับเดิมๆแล้วนะกระบะไม่ผุไม่พังไม่มีก่อนโช้คเจ้าของเดิมแกก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมนะ อ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างครับผม หน้าท้ายก็โอเคนะครับนะทรงดีทรงเดิมเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวขอให้ดูนะครับผมนะ นี่ ฝั่งเนี้ยเดิมมาก ฝั่งนี้คือเดิมมากนะครับนะเรื่องยางเนี่ยยางหลังยางดีเลย ยางดีสี่เส้นนะครับนะ ยางดีสี่เส้นให้ดูครับตัวคันซี คันซีสวยนะคันนี้โดยรวมคันซีคือสวย นะครับนะให้ดูครับนี่ ให้ดูตัวพื้นนี่พื้นต่างๆอยู่ครบนะเดิมๆ นะครับนะเดิมๆเลยนะครับผม ให้ดูก้มดูให้ดูหน่อยนะครับนี่ คือสวยนะคันซีคันนี้คือสวยๆเลยนะครับนะ ถือว่าหายากนะครับรถตอนเดียวสภาพนี้เนี่ยนะครับผมอ่ะให้ดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างครับผม เดี๋ยวดูไฟในของขับกันบ้าง ตัวฝั่งนี้ก็ถือว่าบางๆเดิมๆอยู่นะ เนี่ยเห็นดูไฟในของขับครับ ไฟในของขับก็สีก็ <laughs> มันก็ ล็อกรุ่นบ้านตามกาลเวลานะครับนะตามกาลเวลาครับแต่ว่ารถก็ถือว่าโอเคนะครับนะเพราะตอนเดียวรถใช้งานอยู่แล้วนะให้ดูครับนี่ บอภายในของขับก็สวยๆนะครับผมนะนี่ อ่ะให้ดูตัวเม็ดอาร์คกันบ้างครับผม เม็ดอาร์คก็ โอเคนะครับเห็นชัดเจนนะครับนี่ นี่คือเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะ รถได้บางรถได้เดิมเลยนะครับผม เนี่ยรถได้บางรถได้เดิมเลยนะครับผม แต่เข็มเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเดิมๆนะครับผมนะ รถถือว่าสภาพเดิมๆเลยนะครับนะในราคา แสนต้นๆนะครับนะนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผมขอเก็บเม็ดอาร์คก่อนสักครู่ครับผมในฝั่งคนขับกันบ้างครับเดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับผม นี่ โอเคครับ โอเคครับเครื่องฟิตสตาร์ทง่ายนะครับนะเดี๋ยวให้ดู ภายในคันนี้พวงมาลัย power นะครับผมนะ นี่ครับพวงมาลัย power นะครับนะคันนี้นะครับ เลขไมล์ก็เลขไมล์เพียง 203,000แล้วนะ ถือว่าไมล์โอเคเลยนะไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์น้อยเลยนะครับนะเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับนะ เนี่ยเรือนไมล์ต่างๆใช้งานได้ครบทุกเกจนะครับไม่มีอะไรเสีย นะครับนะให้ดูครับแอร์เย็นครับนี่ แอร์เย็นเพียงเพราะนะสภาพคอนโซลต่างๆก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะเรื่องเกียร์ก็เข้าดีนะครับนะ เกียร์เข้าดีคลัตช์ก็อาจจะมีเสียงอิดๆสักหน่อยนะครับนะแต่ว่าคลัตช์เหยียบดีเหยียบนุ่มนะนี่ครับ เกียร์ก็ถือว่าเข้าดีนะครับนะนี่ เกียร์ก็ถือว่าเข้าดีเลยนะครับผมนะ เกียร์ถือว่าเข้าดีเลยนะครับผมนะนี่ ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานมีมาให้นะครับนะนี่ครับนี่ ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานมีมาให้นะครับพร้อมแม่แรงมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมนะมีครบครับคันนี้มีครบจบเลยนะครับนะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างครับผม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องแล้วก็ขนาดเครื่องยนต์กันบ้างแล้วนะขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรหรือว่า 3,000 ซีซีนะดีเซลแบบ common rail นะตัวนี้จะอยู่ที่163แรงม้านะโอ้ แรงม้าเยอะมากเลยนะ163แรงม้านะ บอกเลยว่าขับขึ้นภูขึ้นดอยเนี่ย สบายนะเครื่องยนต์ 3,000 เนี่ยปัญหาโตโยต้าก็ไม่จุกจิกเท่าไหร่นะส่วนเรื่องการกินน้ำมันนั้นขึ้นอยู่กับคนขับนะบอกเลยว่า บางครั้งเนี่ยเครื่องยนต์ 3,000 อาจจะประหยัดกว่าเครื่องยนต์ 3,500 เครื่องยนต์ 2,500 ก็ได้นะขึ้นอยู่กับคนขับนะเพราะว่าเท้าคนมันไม่เหมือนกันนะให้ดูครับนี่ นะครับนี่เครื่องก็ถือว่าโอเคนะนี่ดูเกจวัดครับผม ให้ดูครับนี่ เครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นเครื่องไม่หลวมเลยนะครับผมนะ เนี่ยโอเคเลยนะครับนะเครื่องก็ถือว่าแห้งเลยนะ แห้งแต่ว่าอาจจะมีคราบขี้ดินบ้างนะนะเพราะเจ้าของเดิมแกไปขับเขาไร่เข้าสวนนะนี่ครับ นี่ โอเคนะตัวนี้เป็นตัวความเร็วนะตัวต้าเนี่ยอึดทนอยู่แล้ว นะนี่ครับ เนี่ยเห็นไหม ระบบไม่จุกจิกนะครับแอร์เย็นมากอันนี้จับโพแอร์ดู เห็นไหมน้ำจะออกเลยครับนะแอร์เย็น นะครับนะ แอร์เย็นเพลงเพราะครับผม เนี่ย 3,000 เทอร์โบนะครับนะตอนนี้มีเทอร์โบให้ด้วยนะครับนะนี่หม้อน้ำแล้วก็พวงมาลัย power อยู่ครบผมมาให้ดูคานหน้าครับนี่ คานหน้าสติ๊กเกอร์เริ่มโรงงานมีมาให้นะครับนะนี่ครับหมายเลขตอกหน้าชัดเจนนะครับผมคานหน้าเดิมๆเลยนะรถไม่มีการจิ้มหรือว่าชนหน้าเลยนะครับนะสภาพเดิมๆนะนี่ครับ อาอยู่ครบนะครับนะ นี่ อาซ้ายอยู่ครบนะนี่ครับ คานหน้าเดิมอาซ้ายอยู่ครบนะครับนะเพราะอาจจะมีขยับไปเก็บสีบ้างก็ตามกาลเวลาครับรถอายุขนาดนี้แล้ว นะแต่ว่าสภาพคานต่างๆเดิมๆแล้วนะ นี่เห็นไหมครับนี่ รถฝากระโปรงก็ขยับไปเก็บสีบ้างแต่ว่ารถ เนี่ยคานในต่างๆเดิมๆนะครับนะนี่ นะครับผมนี่ L ซ้ายก็อยู่ครบครับ นี่ L ซ้ายอยู่ครบสภาพเดิมๆเลยนะครับนะ เนี่ยแผ่นเพจอยู่ครบครับนี่ แผ่นเพจก็อยู่ครบเดิมๆแล้วนะแผ่นเพจเดิมเลยผลิตปี05ครับคันนี้ ผลิตปี05นะนะผลิตและจดทะเบียนตรงปีนะครับผลิตปี05แล้วก็เครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์229 8 cc สติ๊กเกอร์เดิมแท้จากมอกมีมาให้นะครับนะ เดิมๆครับคันนี้นะครับนะคานต่างๆครบเจ้าของเดิมแกซื้อกับผมไป 7-8 ปีแล้วใช้งานกับแกอยู่กับเจ้าของเก่าเนี่ย 7-8 ปีแล้ว นะเพราะนั้นคันนี้การันตีแล้วว่ารถคือพร้อมใช้งานมากนะเจ้าของเดิมก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะอ่ะ คันนี้นะครับขอเปิดราคาเลยนะผมขายในราคาเพียง 149,000 บาทนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับ 149,000 บาทนะขายเงินสดอย่างเดียวนะครับราคาต่อรองกันได้นะครับนะซื้อสดลดได้ขายเงินสดเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ซื้อไปนะครับบริการโอนให้ฟรีแล้วก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะเพราะนั้นรถพร้อมใช้งานนะบอกเลยว่าตอนเดียวเนี่ยหายากนะครับวีโก้นานๆทีได้เข้ามาใหม่
เดี๋ยวพอทดสอบขับเจ้า Toyota vigo ตอนเดียวกันบ้างครับว่ารถจะเป็นยังไงนะแต่ผมบอกแล้วว่า ผมมักแอร์ข้างล่างครับพ่อพี่น้องแอร์เย็นเพียงเพราะนะซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเรื่องแอร์เลยแล้วก็เรื่องช่วงล่างนะครับเดี๋ยวพาทดสอบขับเดี๋ยวมาเข้าเกียร์ครับผม มาเข้าเกียร์ครับนี่เกียร์หนึ่งเข้าแล้วครับผม นี่เห็นไหมครับ อัตราเร่งดีมากคือจะ3,000เกียร์สองครับ เกียร์สองแล้วครับโอ้โห อัตราเร่งดีมากเลย เกียร์สามครับนี่ ยางดีสี่เส้นช่วงล่างแน่นแน่นจริงนะวะนะไม่ได้โม้นะนี่ปล่อยขับยังปล่อยขับได้เลยเนี่ย ให้ดูให้ดู เนี่ยปล่อยขับยังปล่อยขับได้เลยครับ นี่เห็นไหมตัวหลุมต่างๆนี่ช่วงล่างแน่นครับคันนี้ เกียร์ห้าครับ นี่ขนาดผมปล่อยมือขับไม่ได้จับมือเลยนะครับนี่ เห็นไหม ก็เจิดนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแน่นๆนะครับนะขับดีขับนุ่มนอนเป็นรถกระบะตอนเดียวที่ผมบอกแล้วว่าสภาพนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าหาสภาพดีๆเลยนะครับคันนี้รถพร้อมใช้งานครับนี่ โอเคครับนี่คลัตช์เหยียบดีนะครับนะถึงหน้าร้านผมแล้ว นะครับผมนี่ บีก็อยู่จึกอยู่จึกนะครับผมนะนี่ เนี่ยโอเคนะครับเป็นกระบะตอนเดียวที่ผมว่าสภาพที่สมบูรณ์มาก นะครับนะถึงหน้าร้านผมแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยโอเคครับถึงร้านเราแล้วนะครับผมนะ อ่ะนะครับฝากหน้าร้านไว้หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับฝากหน้าร้านไว้หนึ่งครับร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลดงขวาง บ้านดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแล้วนะร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนสยางกูลนะใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันยินดีให้บริการนะร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับผมนะถ้าหากท่านไหนไม่รู้นะสามารถเอาชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ย search ค้นหาใน Google แบบเลยนะพิมพ์คำค้นหาคำว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะท่านก็จะเจอนะครับนี่คือร้านของเราร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านเรามีหน้าร้านจริงๆนะเปิดขายมาก็ 15 ปีแล้วจะ 20 ปีแล้วนะร้านเราเปิดขายมานานแล้วนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะใครที่ต้องการรถกระบะวีโก้แคปผมมีเข้าใหม่1คันนะรอรับชมได้เร็วนี้เดี๋ยวตัดต่อคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับถ้าชอบการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะเพื่อเจอภาคคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอบคุณ FC มากครับที่รับชมรับฟังจนจบครับผมที่ติดตามกันมานะครับผมครับขอบคุณครับผม